หางวัวตัวนี้จะกระเจ้าจะต้มยังบไม่ต้มเฮ้ยเผาก็จะเผาเอาขนออกแล้วเผาเอาขนออกเผาจนดำๆอ่าทุกคนสีสันเนาะสุดยอดวัอยากกินกับเส้นเฟอร์กินกับเผาเอาสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนเนาะวันนี้ตุ๊ดตู้มาบุกปลาคา อยู่ห้านนี่แหละ <c oughs> เอาไปเห็ดเมนูกันเนาะต้นขาเอาสดๆมันจริงหอมนี่นี่พี่โอ้โหง่ายง่ายเอาขากับ,บ่กมันของง่ายนะคนมีขาคนมาดิอ่ะได้ละได้แค่นี้แหละโอ้สว่วนสีได้ขาหนึ่งบมันของง่ายนี่ไอสาวอําไปเอาให้หัวสีไขส่สดๆมันจริงหอมเนาะไปไปเบ่งเมนูกันเลย เมน,นูตุตต้มืัวนี้เนาะว้าวหางงัวทุกคนหางงัวตัวนี้จะกระเจ้าจะต้มยัองบริตต้มเฮ้ยเผากระเจ้าเผา,าเอาคนออกแล้วเผาเอาคนออกเผาจนดำๆเนาะแล้วก็เอาไปล่างแล้วก็ขูดออกมาจะเป็นแนวนี้เนาะประมาณอโลโลหนึง่งนี่แหละโลปายน้อยๆอย่างละเนาะอเดี๋ยวตุ้มต้มหางงัวสุดทุกคนกินอ่านี่เนี่เดี๋ยวเราไซับหางงวักว,งงวก่อนด้วยห้านขายเปิดขายต้มหางงัวโดยเฉพาะเนาะอยู่แถวท่าหลวง ครับกัเลยนี่นี่มันมีหลอกมันด้นี่ชูมาเบงนี่เดี๋ยวมันมีคอมันอยู่นี่เขาโปก๊โปกๆเลยบอกมันคือคอมันอุย้ยเนี้ยอุ้ยไปบดเอาเดี๋ยวโต,วต,วต,วตว๊จริงไปล้างอีกรอบหนึ่งนะเอาเี้ยเี้เี้ยมดบอกเลยว่าเอาไปเฮ็ดเฟอเอาไปต้มมและกอไปเฮ็ดเฟือนะราคาแพงขายอยู่ห้านนะ ก้วยหนึ่งเสาหาพันตัวต้วตวมเอามาต้มต้มเรื่อยเนาะอโอ้คันถือข้อมันนี่ง่ายเลยง่ายๆก็รู้รแหละแฮนด์มันจริงซาใจเนาะใ่สมุนไพรจริงนัวหฐานหอมนี่หางงวสุดๆเออหางควายหางงวสิชนะ่ไโอ้ได้เรื่องเด้ยวยใส่หัวสิคาย,ายกับคา่เขาเอามาเมื่อกี้เนาะ หม้อฟุดเรียบร้อยเนาะตุ้ตู้อะเกลือแป้งนัวคนอแล้วก็น้ำตาลลงไปก่อนเลยโป้งลงไปเครื่องสมุนไพรแถวเตียมเนี่ยลงไปดับขาวให้มันหอมเนาะให้มันซึมเข้าไปปะกานี่ทีเด็ดหางงัวลงไปเลยตุนกับอโดนดอกประมาณสมงสมงนุงนงึงนี่แหละเนาะพอดีงามเพราห้มันได้เห็นได้อย่างนะ ด่างสะอาดเรียบร้อยละวันนั้นเขาจริงมาปูกอีกรอบนึงจริงไซนแฟซนนี้ไปน้อยนึงเนาะให้มันให้มันหวานหอมใบญ่อันนี้เขาไว้ใส่สุดท้ายอีกรอบนึงวันั้นเปื่อยไปน้ําหนังน้ําหนังน้ำมันาหางงัวกันไปเลยนี่มันฝดไปเรื่อยๆก่อนเนาะเจอกันอีกหนึ่งสัโมงต้มผ่านไปประมาณเกือบสัวโมงแล้วเนาะน้ำเริ่มแห้งแล้วทุกคนน่ เบิงสีสันเออเคยดีได้ได้นี่แต่บ่เพ็ดลงก่อนเนาะเอาผักบัวที่บัวแดงใส่บัวใหญ่ใส่นะเพิ่มความหวานอีกจักน้อยอ่าโททุกคนสีสั่นเนาะสุดยอดหอมสุดๆน้ำหนัวๆอู้ น่ากินที่สุดเลยมาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อต้มหางงวน้ำตุ้ตเด้อลงท้ายด้วยกระเทียมเจียวหอมแดงเจียวหอมและะ้วก็หมึก,กี้มึกเม็ดน้อยเอาใส่ไปแล้วเนาะใส่หมึกเม็ดกวนเอาซีซันและความหอมอีกจังหน่อยผิดจัดผิดจัด <c oughs> โอ้หมึกพพอดีหมดเลยวะนี่เรื่องเรื่อง โลมบวัวเลือ,ล,อลงไป,ปงาดซิมโอ้คือน้ำเฟือเลยอืมเอาเส้นเฟือให้เป็นเป็นเฟือเลยทุกคนอ่ะขออนญาตป่วงเลยนะ เค <Okay, S 2> เรียบร้อยต้มแซบหางงัวตั้งซึ่งเสี่ยวซะเนาะรสชาติกะสิออกคืออน่ะเฟอลาวเขาเียแหนะเนาะหรือว,ว่าก๋วยเตี๋วนั่นแหละเ <c oughs> ออากออกรสชาติประมาณนั้นเนาะปรุงตามรสอันปากมากอู้น้ำลายเฮียนนี่หมักแตงน้อยกับพร้อมกินกับข้าวพร้อมเลยบอยก,บกินกับเส้นเฟอกินกับข้าวเอา <c oughs> <c oughs> บวงคู่ใจของตัวโตวเองนี่สุดยอดความเปรยอโอ้ในเรื่องต้มยำํนไ่บ่มีพิษหวังเนาะเอาอันน้ำซุปลาดเส้เข้าขน้ำเลย โอ้เพชดีวะอืมอืมโอ้ข้าวหนักมา,มาปลาเปื่อยดีใช่ปะอืม เมื่อนั้นตัวโตไปหลอกกินเฟ้อหังวะมดบะมีไปซ่าอือทํแบบดตัวไม่ทูเนระแพมักซ่วมเอามักน้ำซีซุมอีกหนึ่งมันห้เล็บร้อยเลย Cho sao đẹp lắm Chẳng lấy แต่เมืออ่อตุ๊ดโตจะพาความแซ่บมาหาทุกคนเนะซื้อผ่ด้วเข้ามาเบืองไม่หือกดกระดิ่งจังเกินประมานกดซับสะไคร์แล้วลืมกดกระดิ่งพร้อมไล้อืม้ไมได้เติมเข้าแล้วเบืองคักลวเข้านนาจะบ,บพ่พอไม่ขนมาเด้แท่ เยอปหนึง่งเศรษดายบ่มเยีนสมุนไพรทำให้สมุนไพรน,นี่แม่นครบจุดสมุนไพรก็โตบด In bèn miếng quân số con hát mời hưu mà được bung tần đấy tuần đấy bung tần như anh em nó tần nha anh em xem này hả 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 หนังหลายสิ้นน้อยบ่มีเอ็นอันนี้นะใจจะสิ้นส่วนของวางแตกต่างกันด้วยอะเมากินนี่รละแบบกันเลย Thầu mất mm. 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 Thầu mất rồi, mất vầy thôi mà mm. Hắn là chẳng lắm thèm đâu Kilo 1 cặp ร้อยกว่าบาทนิหน่อยสี่สิบพันเก็บสิ่เป๋อเข้ากับกระเทินกินลิ้นเลยซะมาเด้อทุกคนเด้อ กินน้ำกันอืมอืมไปเอาเข้ามากจนได้บ,บ,บอิมบอิมทุกคนนี่เหมือนเดิมเอาเข้าเอาน้ำใส่น้ำซุปมันโคตรนัวโคตรหวานแซ่บจังเลยนี่ อร่อยเห็ดแบบที่แซบมีทั้งหอมเจียวมีทั้งหอมโบเจียวกระเทียมเจียวเผ็ดแห้งได้การได้การทุกคนนี่เป็นอันนี้สูตรเลยแบบน,นี้นะืะแซบสันตัวขั้หมดแน,น่นอนมูนี้ Ừ. Bài hàng lắm Nên nói

ทานตู้ตตอนนี้ก็เขาขั้นตอนกำลังเริ่มคัดคัดเตรียมลงสีคัดเอาแบบให้มันเห็นลายไหมคัดละเอียดเนาะเอิรนคัดหยาบก่อนแล้วก็คัดละเอียดคัดละเอียดแล้วแล้วก็เรียมลงสีเนาะแต่ยังทางยางยังไม่ยังบ่ามา เราไปตัดคนไปตัดไม้ย like ังไม่ได้ไหม่ะขันเสเอไม้ตามมันห้านหังบึ้ดบึ้ดเนาะพราะวังมันบางไม่ดูตามห้านี่ไม่ได้สองเซนความหนาตัวตัวต้องการไม้ที่หนากว่าหันสองเซนครึ่งสินะขั้นสามเซนกะหนาโพด เลยสร้างเอาเอาขนาดที่เขาต้องการเนาะก็ใช้เวลาจักหน่อยเย่ยงแสะเบิดตอนสุดท้ายไม่บอกเดี๋ยวจะฆ่าทิ้งโอ้ยใครมาส่งท้ายกับคำนี้ตอนนี้ xếp xét <laughs> ừ. Mắn có lại có lấy bộp hàng nó Hàng ngon hmm <laughs> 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 เรียบร้อยอิ่มพอดีงามยังไงโอเคขอบใจทุกคนที่ทำมารับชมกันแล้วกันเนาะขับมาบ่งคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโต้แอนแจงคึกเลยเนาะแล้วก็สำคัญกับลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่งคลิปใหม่ๆม่งโต้โต้ได้เด้อนี่อย่างที่ซมโต้โต้กับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยเด้อขอบใจทุกคนเลยลสบายดีไปแล้วบ๊ายบายแจนคลิปหน้าบ๊ายบาย